การฝึกพิมพ์เลขไทยตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้ามีการวางนิ้วดังนี้ นิ้วก้อยขวากดชิปพร้อมนิ้วก้อยซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนกดศูนย์เพื่อพิมพ์เลขศูนย์ นิ้วก้อยขวากดชิปพร้อมนิ้วก้อยซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดหนึ่งเพื่อพิมพ์เลขหนึ่ง นิ้วก้อยขวากดชิปพร้อมนิ้วนางซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดสองเพื่อพิมพ์เลขสอง นิ้วก้อยขวากดชิปพร้อมนิ้วกลางซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดสามเพื่อพิมพ์เลขสาม นิ้วก้อยขวากดชิปพร้อมนิ้วชี้ซ้ายเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดสี่เพื่อพิมพ์เลขสี่ จากนั้นเปลี่ยนมือเป็นกดชิปด้วยนิ้วก้อยซ้ายพร้อมนิ้วชี้ขวาเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดห้าเพื่อพิมพ์เลขห้า นิ้วก้อยซ้ายกดชิปพร้อมนิ้วกลางขวาเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดหกเพื่อพิมพ์เลขหก นิ้วก้อยซ้ายกดชิปพร้อมนิ้วนางขวาเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปแถวบนสุดกดเจ็ดเพื่อพิมพ์เลขเจ็ด นิ้วก้อยซ้ายกดชิปพร้อมนิ้วก้อยขวาเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดแปดเพื่อพิมพ์เลขแปด นิ้วก้อยซ้ายกดชิปพร้อมนิ้วก้อยขวาเลื่อนจากแป้นเหย้าขึ้นไปด้านบนสุดกดเก้าเพื่อพิมพ์เลขเก้า ดูซ้ำครั้งที่สองนะคะ พิมพ์ศูนย์ พิมพ์หนึ่ง พิมพ์สอง พิมพ์สาม พิมพ์สี่ พิมพ์ห้า พิมพ์หก พิมพ์เจ็ด พิมพ์แปด พิมพ์เก้า ดูซ้ำเป็นครั้งที่สามค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า